เข็ดมาก Chocolate Ville มิมิเจอเรื่องขนหัวลุกสะเทือนขวัญแถมวันที่ไปมีอุบัติเหตุเจ้าหมีตกน้ำ
อุตส่าห์
เป็นวันสดใสไปช่วยแม่จ่ายกับข้าวขอรางวัลเป็นให้หมามาพาไปงานฮาโลวีนหน่อยแต่กำชับหมามาว่าขอเป็นงานน่ารักน่ารักนะไม่เอาน่ากลัวเลยมิมิเราขับรถกันไปที่
มิมิ ได้
Chocolate Ville ที่นี่น่ารักแน่นอนบรรยากาศก็ดีมากดูเหมือนว่าทำไมเข้ามาน้องมิมิจะทำท่ากล้าๆกลัวๆรู้แล้วก็ดูคนที่มาต้อนรับสิทำมิมิอึ้งไปเลยห่วงมิมิที่นี่น่ากลัวแค่นิดเดียวดูสิมีพี่แบร์มาแจกลูกโป่งด้วยชิงลูกโป่งครั้งนี้น้องมิมิกับพี่ดาวเก่งมากได้สี
แต่ อ๋อ ไม่ต้อง ศึก
purple มาครอบครองสมใจเลยอยู่ดีๆเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นตอนที่มิมิกำลังกินข้าวอยู่คนใครอะมายืนจ้องมิมิมันแบผีนี่นามิมิกลัว
แล้ว ทุก นั่น
พยายามฮึบเข้มแข็งแล้วแต่มันทนไม่ไหวจริงๆต่อไม่ได้แล้วพี่ดาวก็เลยต้องพาอุ้มออกไปเดินเล่นมีออกไปดูโชว์ทำความสนิทสนมแล้วก็
อยู่ มิมิ
bye bye กับเจ้าเหล่าแบผีมาโล่งใจมิมิชินแล้วแต่ก็มีเรื่องให้ตกใจอีกพี่หมีแบเต้นอยู่แต่เกิดอุบัติเหตุจะตกลงน้ำทำยังไงดีไม่มีคนช่วยเขาเด้งขึ้นมาได้เองใจหายใจคว่ำหมดดูเหมือนว่าป๊าป๊าพาน้องมิมิเดินกลับโต๊ะอาหารผิดทางดันไปผ่านเข้าบ้านผีสิงตายแล้วแล้วเข้ามาแล้วมันย้อนกลับไม่ได้ทำยังไงยิ่งเดินก็ยิ่งมีคนมาทักมิมิบอกอย่ามาทักหนูพี่ไม่หยุด
มา ทุกคน อ้าว และ ตาย ยิง แต่
bye bye เลยมิมิใจสั่นหมดแล้วขนาดมาม่าพาไปเล่นตรงเบาๆมิมิยังบอกไม่เอาไม่เอาเลยอะพูดอย่างเดียวขอกลับบ้านไม่เอาแล้วนะฮัลโลวีนแบบนี้รีบให้ป๊าป๊าบึ่งรถกลับบ้านทันทีพอมาถึงยืนเกาะกระจกขาอ่อนโกจิกี่ช่วยมิมิด้วยมิมิกลัวไม่ไหวแล้ว
ขนาด พูด รีบ จิก